แม่ครู สวัสดีครับแม่ครู
โอ้ สวัสดีเจ้า อะหยังพะลุ่นพะจุนลุง
วันนี้นะ มีเมนูเด็ดมาทำกับข้าวกิ๋นกับแม่ครูแลงวันนี้ นี่ ผักป้อมใบหอม
ผักป้อมใบหอม
ผักไผ่หอมด่วน
ปะโถ เหมาะขนาด
ค่ะ มีนี่หมด พร้อมหมด
เจ้า และเอาเมนูอะหยังมา
เมนูวันนี้ กบครับแม่ครู กบครับ
ปะโถ
จะยำกบครับ
โอ้ เอากบลุกตี้ไหนมา
กบนี่กะ
เออ
ผมก็ซื้อมานะกะแม่ครู
โปดโถ ซื้อมา
ราคาตี้นี่ 80 บาท แต่รับรองวันนี้ ผมเลี้ยงฟรี ผมเลี้ยง ผมเลี้ยง
เออ ซื้อมา 80
ครับ
จะเลี้ยงแม่ครู
ครับ
โอ้ อี้ว่าแต่ว่าดีเนี่ย
ครับ
อันแม่ครูขอได้ก่อ
ขอเนี่ย ผมได้เอามาหื้อ เอามากิ๋นด้วยกั๋นเนี่ย
บ่ใจ้ แม่ครูจะขอซื้อ
โอ้ บ่ต้องซื้อ อันนี้ผมก็เอามากิ๋นด้วยกั๋น ซื้อหยัง
แต่วันนี้แม่ครูขอซื้อ ซื้อมา 80
ครับ
แม่ครูขอซื้อ 100
เอ๊ะ 100 อะ
เออ ได้กำไร 20 ก่อนนะ
โอ้โห
เอาก่อ
เอา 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 เอา
เออ เนาะ
เอา เอา
ไป แล้วก็ไปตวยแม่ครู
ไปไหน ไปยำกบกะ
ไป ยำกบ
โอ้ เดี๋ยว
มาตวย
หาแม่ครัวมีตังเพศแล้วไปอย่างตังเพศ
โอ้ ไปตังเนี้ย เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ก่อน รับรองว่าจะยำหื้อเหมาะเหมาะกั๋นแล้วกั๋น โอ้ นะ เอาเฮ้ มา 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 มา
โอ้ มาอย่างตังเพศ เต๋าไฟมีตังปุ้น โฮงครัวมีตังปุ้น
โอ้ โฮงครัวมีตังปุ้น แต่ต้องมาตังนี้ ลุงบ่ต้องอู้กั๋นแล้วกั๋น เพราะว่ากบเนี่ยแม่ครูเป๋นคนซื้อแล้ว
แล้วอย่างใหญ่นี่แม่ครู
หันก่อ
ก็หันหนองน้ำเนี่ย แล้วเต๋าฮังโลมีไหน เฮาจะได้บับ บับ บับ แล้วก็ดังไฟจี่
<laughs> เสียใจ๋ตวยเน่อ
นี่หยัง
แม่ครูขอ
ก็ขอ ก็
ขอหื้อชีวิต
ก็ซื้อไปแล้ว
เออ ฮะ ซื้อ แต่แม่ครูจะเอาปล่อย
โห ซื้อไปนี่คือซื้อไปปล่อย นึกว่าซื้อมายำกิ๋นตวยกั๋น
อ๋อ บ่ยำ
ผมตั้งใจ๋จะเอามายำสู่กั๋นกิ๋น
โอ้ ไปกิ๋นได้จาใด ผ่อลุง ผ่อเนี่ย กบเป๋นสองสามตั๋วปู้นน่ะลุง ผ่อเนี่ย มืนต๋ามองๆ แมงๆ เนี่ย โอ้ แม่ครูฆ่าบ่ได้ เอ็นดูมัน
ผมฆ่าได้
โอ้ ฆ่าบ่ได้ บ่ได้ วันนี้พ่อแม่ครูซื้อแล้ว
แม่ครู ถ้าอู้เถิงว่าฆ่าได้บ่ได้เนี่ย โฮงฆ่าสัตว์สะปะสะเปดเปิ้นยังฆ่า ไอ้เปิ้นบ่ได้ฆ่างัวฆ่าควายแล้ววะ
โอ้ ฆ่างัวฆ่าควายฆ่าเป็ดฆ่าไก่ เปิ้นฆ่า เปิ้นต้องทำมาหากิ๋น เลี้ยงชีพ เลี้ยงชีวิต เลี้ยงครอบครัวแต่ละคน
โอ้ นะ
เปิ้นมีอาชีพบ่เป๋นหยัง แต่วันนี้น่ะ แม่ครูขอ
ผมขอคืนได้ก่อ
โอ้ บ่ได้ หื้อไปละหลอ 20 บาท
ได้กำไร 20 บาท
เออ ได้กำไร 20 บาท
ซื้อมา 80 ขาย 100
เออ
โอ้ นึกว่าจะได้อันกิ๋นตวยกั๋นเหมาะ เหมาะ นึกว่าสตางค์ก็ได้ ไส้ก็เต๋ม กบไข่มันซ้ำนะเนี่ย
โอ้ บ่ไข่ อะหยังสักอย่าง เพราะแม่ครูขอ อันขอซื้อ แล้วแม่ครูจะหื้อชีวิตมัน แม่ครูจะเอาปล่อยไว้นี่
ถ้าปล่อยไว้นี่ แม่ครูกึ๊ดกาว่าปล่อยแล้วคนอื่นบ่จะมาเอา เกิดมันปล่อยนี่มันโดดไปต๋ามไฮ่ก๋างนา แล้วเปิ้นมายับไปแหลู เปิ้นเอาไปกิ๋นลู
จ้างมาเต๊อะ เปิ้นจะมายับจะมาจับ หรือว่ามันจะวีดไปตางใดก็จ้างมัน เพราะว่าขอวันนี้น่ะ เอาชีวิตมันหื้อรอดก่อน วันพูกวันฮือนี่หื้อมันไปจ้วยเหลือตั๋วเองมัน ไป จะไปอู้นัก เดี๋ยวแม่ครูมีเมนูเม็ดเด็ด
อะหยังพ่องเด็ดๆ นี่
แหม เหมาะเลยนี่
อะหยัง
รับรอง
อะไรเอ่ย ลาบ
โอ้ ถ้าลุงได้หันแล้วลุงจะ โอ้ อีก
มันคืออะหยัง
ยอผักปัง
อุตส่าห์หนีไปซื้อกบมายำกิ๋นตวยแม่ครู ก็ยังมาเจอจอผักปังอยู่ โอ้ บ่กิ๋น บ่กิ๋นละ บ้านก็จอผักปัง
โอ้
ปิ๊กไปกิ๋นจอผักปังบ้านดีกว่า
บ่กิ๋นตวยกั๋นละกาลุง เออ เฮ้ย โหดไปปู๊นละ ลุงขี้เมา ชีวิตต่อชีวิตเน่อ กบสองตั๋วสามตั๋ว วันนี้หื้อชีวิตเจ้าก็ขอหื้อจงเอาตั๋วรอดเน่อ ไปต่อสู้ดิ้นรนเอาตั๋วรอดเอาคนเดียวเน่อ จ้วยได้เต้าอี้นะ จะอยู่ในโบกในหนองนี่กา จะวิดจะเต้นจะขุดฮูอยู่ ก็สุดแล้วแต่เจ้าเน่อ กรรมใผบุญมันเกิดมา เจ้าเป๋นสัตว์เลี้ยงโลก แต่วันนี้ข้าหื้อชีวิตเจ้าก็ขอหื้อชีวิตข้าได้ต่อชีวิตเหมือนกับเจ้าข้าหื้อกบสามตั๋ววันนี้เน่อ สาธุ เจ้าตี้เจ้าดิน เตบุตรเตวดา ได้ผ่อได้กอย อ่ะ โอ้ โอ้ เอา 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 ลงไปลูก อ่ะ ลง ลงลูก เออ ลง อ่ะ โอ้ นั่น ไป ไปเลยลูก ไปเลยลูก เออ โชคดีเน่อ ไปดูแลตั๋วเก่า เอาชีวิตหื้อรอดเน่อ อ้อ อ้อยเจ้า โอ้ บ่เป๋นหยัง อยู่ในวังในนี่ก็ได้ ขุดฮูอยู่เน่อ ขุดฮูอยู่ลูก อยู่หื้อสุขสบาย เอาตั๋วรอด ข้าต่อชีวิตหื้อละ ขอหื้อเจ้าจงโชคดี แล้วก็ขอหื้อข้าก็โชคดีเหมือนเจ้าวันนี้ตวยเน่อ อยู่หื้อสุขสบาย